สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะพามาชมรถแคปปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ISUZU D-MAX เครื่อง สามพัน ตัว S ระบบไฟฟ้านะคะ ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่กิ๊กเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันกันค่ะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นป้ายทะเบียนต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้ากรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพแล้วเลขก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะ ลูกค้า นี่รอบคันนะคะ เป็นโฉมพิษโลกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะได้แม็กเวลสี่ล้อเลยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นแคปเปิดได้เนาะ เป็นสีออกบอลเงินนะคะ ออกฟันบุหรี่นะคะสำหรับคันนี้ ใหม่กิ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะ เครื่อง สามพัน นะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ ภายในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะคะ อันนี้คือเอาเบาะไปทำความสะอาดนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยกิ๊บเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มี -AIRBag นิรภัยคู่หน้านะคะ วิทยุ CD MP3 นะคะ มีพร้อมเลย อันนี้เป็นหกเกียร์นะคะ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันว่าคันนี้เลขไมล์ประมาณเท่าไหร่นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน นะคะ ลูกค้าใหม่มากเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ ISUZU D-MAX Cab นะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนประมาณ หมื่นสองพันหก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยทิ้งช่องการติดต่อไว้ให้นะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ